วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เรียกกันว่าหน้าวันบันช่ำกันอีกแล้วนะครับ เป็นทางด้านของ วี ไอ พี นะครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เจอกับไบรตันแมนซิตี้ไปเยือนนะครับ เปิดต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับ เอาชนะแบบทุ่มๆไปเลยนะครับ นาวานบานฉ่ำกันไปทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าแมนซิตี้ทำผลงานได้ดีมากนะครับ ครึ่งแรกก็ สามศูนย์ แล้วนะครับ อุ่นใจไปแล้วนะครับ ใครปิดไฟนอนตื่นมาก็รับตังค์นะครับ ครึ่งหลังบวกอีกหนึ่งลูกชนะไป สี่ศูนย์ ทางด้านของสเตปครับ น่าเสียดายทีเดียวนะครับ พลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อไปที่เมาโม่นะครับ ราคาปปเอาชนะยอร์กการ์เด้นได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ประตูโทนทุ่นๆเลยนะครับ ทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนเนี่ย โอ้โห เรียกกันได้ว่าไม่เผื่อนัดหน้าเลยนะครับ ยิงถล่มทลายครับ พี เอส วี ไอโอเฟนก็เอาชนะทางด้านของ ฮีเลนวินไปถึง แปด ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งแรกมีถึง ห้า เม็ดนะครับ สกอร์สูงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับ เป็นทางด้านของโกเฮดอีเกิลนะครับ ดีใจกันมาในครึ่งแรกครับ ตามอยู่แค่ สองหนึ่ง ครึ่งหลังเฟยนูร์ดครับ มาได้ลูกผีจับยัดครับ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ฉิวเฉียดทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าสเต็ปเนี่ยวุดวิดนะครับ วันนี้มาตามกันต่อครับ มีมาฝากกัน หก คู่ครับ คู่แรกเป็นทางด้านของ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ โบคุมเปิดบ้านรับการเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ คู่ที่สองไปกันที่การโชเซียอิตาลีครับ โฟรซิโนเน่เปิดบ้านรับการเยือนของซาแลนิตาน่านะครับ ทีมท้ายตารางเจอกันทางด้านของลาลิก้าสเปนครับ ราคาค่อนข้างที่จะแปลกครับ เรอัล โซเซียดเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัล มาดริดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวคู่นี้มาดูกันนะครับลีกเอิงของฝรั่งเศสหนึ่งคู่นะครับ มงต์เปลลิเย่ร์เปิดบ้านรับการเยือนของน็องต์นะครับ แล้วก็ทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ครับ วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดที่ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่นะครับ มีโควต้าอีกหนึ่งทีม ทางด้านของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ กิลวิเซนเต้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอารัวก้านะครับ ทั้งหมดวันนี้ หก คู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับ สนใจจะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี เหลาร้อยหลานะครับ สามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลานะครับ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านช่วงนี้หน้าวันหน้าบานหวานฉ่ำกันทีเดียวนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของโบคุ่มครับ เปิดบ้านรับการเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ครับ คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด สิบ นัดหลัง โบคุ่มชนะไปถึง หก นัดครับ ฮอฟเฟนไฮม์ชนะไป สี่ นัด นัดล่าสุดฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้ถึง สามหนึ่ง เล่นในบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ก่อนหน้านั้นเจอกันในบ้านของโบคุ่มเนี่ย โบคุ่มชนะไป ห้าสอง เลยครับ คู่นี้สกอร์สูงก็น่าปั้นทีเดียวนะครับ ผลงานของโบคุ่มครับช่วงหลัง หก นัดยังไม่ชนะใครนะครับ ในบ้านเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับ แต่เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัดล่าสุดไปเยือนโวกบวก แพ้ไปแบบวูดวิดครับ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเอง ในบ้านเนี่ยเปิดบ้านเสมอไฮเดนไฮม์ไป หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอดาร์มสตัดไป สอง ประตูต่อสองนะครับเกมเยือนสองนัดล่าสุดแพ้รวดนะครับสำหรับทางด้านของโบคุ่ม มาดูทางด้านของทีมเยือนบ้างครับผลงานดีในบ้านนะครับแต่เกมเยือนสองนัดล่าสุดสามนัดด้วยซ้ำนะครับแพ้รวด นัดล่าสุดก็ถือว่าฟอร์มดีครับเอาชนะมึนเช่นกันบักไปถึงสี่ประตูต่อสามนะครับเกมเยือนไปเยือนไมซ์นะครับแพ้ไป สี่หนึ่ง ชนะเอาส์บวกในบ้าน สามหนึ่ง ครับไปเยือนเลเวอร์แพ้ สองหนึ่ง เท่านั้นเองครับแพ้สตุตการ์ด สามศูนย์ ก็ถือว่าเจอทีมหัวตารางครับยังสู้ไม่ได้นะครับก็เป็นทีมปลายปลายตารางสำหรับฮอฟเฟนไฮม์ฤดูกาลนี้ก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับในตารางเนี่ย ฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่เก้านะครับมีสามสิบเก้าคะแนนทางด้านของโบคุ่มครับมีลุ้นหนีตกชั้นนะครับมียี่สิบเจ็ดคะแนนคะแนนเนี่ยไล่กับไมซ์ยูเนียนเบอร์ลินอยู่นะครับ เท่ากับไมซ์เนี่ยยี่สิบเจ็ดเท่ากันเลยนะครับวันนี้ถ้าเก็บได้หนึ่งแต้มเนี่ยพ้นโซนอันตรายทันทีนะครับสำหรับทางด้านของโบคุ่มคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของโบคุ่มเจ้าบ้านนะครับ เปิดต่อมาเลยครับหนีตกชั้นแบบนี้ต้องฮึดแล้วนะครับโบคุ่มเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำลบสิบครับน้ำใกล้เคียงกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก ทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับก็ถือว่าเอียงเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านเยอะพอสมควรนะครับทีมอันดับล่างกว่าเปิดต่อด้วยนะครับเล่นในบ้านแฮนดิแคปรองขยับขึ้นเป็นครึ่งลูกน้ำล้นนะครับสกอร์สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งน้ำเต็มครับเปิดเกมใส่กันแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้สกอร์สูงหน้าปั้นที่สามเมตรเต็มน้ำบวกสิบนะครับคู่นี้ให้ต่อที่โบคุ่มครับราคาปปครับลุ้นกันที่เจ้าบ้านครับไปต่อกันที่กันโชเซียอิตาลีนะครับโฟรซิโนเน่วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซาแลนิตาน่านะครับตกชั้นแน่ๆครับสำหรับทีมเยือน ผลงานเจอกันนัดล่าสุดนะครับเสมอกันในบ้านของซาแลนิตาน่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเจอกันในดิวิชั่นสองนะครับ สิบนัดหลังเนี่ยก็ถือว่าเสมอกันซะส่วนใหญ่ครับ สกอร์เนี่ยทายกันไว้ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยลงได้เลยนะครับสำหรับสกอร์นี้ มีเยอะมากครับสิบนัดหลังเนี่ยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ถึงสี่นัดนะครับโฟรซิโนเน่ ชนะสองเสมอกันถึงหกนัดครับแล้วก็ซาแลนิตาน่าชนะไปสองนัดนะครับผลงานเจ้าบ้านครับเก็บหนึ่งแต้มมาเรื่อยเลยครับสามนัดล่าสุดเสมอรวด นัดล่าสุดไปเยือนโตริโน่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นยันเสมอกับนาโปลีได้ สองสอง นะครับในบ้านเสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวครับเหนียวแน่นครับไปเยือนเจนัวก็ยังเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สี่นัดถ้วนๆเลยนะครับเสมอมานะครับยังไม่ชนะใครก็ตามทางด้านของซาแลนิตาน่าครับยกธงขาวยอมแพ้แน่นอนตกชั้นแน่นอนครับหกนัดหลังเสมอแค่หนึ่งนัดครับแพ้ถึงห้านัดนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าในบ้านเนี่ย สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนลาซิโอแพ้ไป สี่หนึ่ง ครับแพ้โบโลญญาแพ้โบโลญญา สามศูนย์ นะครับ เกมเยือนไปเยือนกายารีก็แพ้ไปสี่ประตูต่อสองนะครับคู่นี้น่าจะเป็นสกอร์ต่ำมากกว่านะครับ ในตารางเนี่ยทางด้านของโฟรซิโนเน่ครับยังมีลุ้นหนีตกชั้นนะครับวันนี้ถ้าชนะได้เนี่ย ดีดขึ้นคะแนนเท่ากับเอมโปลีเวโรนาเลยนะครับ สามสิบเอ็ด คะแนนโฟซิโนเน่มี ยี่สิบแปด คะแนนเท่ากับอูดิเนเซ่นะครับ อูดิเนเซ่ก็เสียดายนะครับ นัดล่าสุดก็พลาดท่าแพ้ไปแบบวุดวิดนะครับ คู่นี้ ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของโฟรซิโนเน่นะครับ เปิดมาแรงกำแพงสูงที่ลูกควบลูกครึ่งเลยครับ น้ำลบสิบด้วยครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ แฮนดิแคปมองว่าโฟซิโนเน่วันนี้ สาม แต้มแน่ๆครับลุ้นกันที่เม็ดที่ สอง แต่เหลาร้อยหลาก็ยังเชื่อว่าคู่นี้สูสีนะครับ ส่วนมากจบเสมอ เพราะฉะนั้นซาแลนิตาน่าน่าจะแพ้ไม่เกิน หนึ่ง ลูกครับ ให้รองไปที่ซาแลนิตาน่าครับ ราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับจัดไปครับ ขยับกันไปที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับ เรอัลโซเซียดาดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านมาดริด มาดริดชนะไป สองหนึ่ง ครับ ก่อนหน้านั้นเจอกันในบ้านของเรอัลโซเซียดาดนะครับ เรอัลโซเซียดาดชนะไปถึง สอง ประตูต่อศูนย์ สิบ นัดหลังเจอกันเสมอกันไป สาม ครับ เรอัลมาดริดชนะไป ห้า แล้วก็ทางด้านของเรอัลโซเซียดาดชนะไป สอง นัดนะครับ เจ้าบ้านผลงานช่วงหลังฟอร์มดีเลยนะครับ หก นัดหลังชนะไป สาม เสมอ สอง แพ้แค่นัดเดียวที่แพ้เนี่ยแพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในบ้านใน สองหนึ่ง นัดล่าสุดนะครับเสมอเกตาเฟ่ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับอัลเมเรียไป สองสอง นะครับ เจอทีมท้ายตารางเก็บ สาม แต้มไม่ได้นะครับที่ชนะเนี่ยชนะอาราเบสชนะคาดิสชนะกรานาดานะครับก็ถือว่าทำฟอร์มได้มาค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับเรอัลโซเซียดาดผู้เล่นหายเจ็บลงมาช่วยทีมกันเพียบเลยนะครับมาดูทางด้านของเรอัลมาดริดบ้างนะครับนัดล่าสุดเตะเอลกลาซิโก้ครับชนะบาร์ซ่าไป สามสอง เล่นในบ้านนะครับก่อนหน้านั้น เอาชนะจุดโทษแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนมายอร์กาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะบิลเบาชนะโอซาซูน่านะครับก็ถือว่าฟอร์มดีครับสำหรับมาดริดก็เต็งแชมป์เลยครับแล้วก็มีโอกาสด้วยนะครับที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้คะแนนห่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตารางคะแนนครับมาดริดนำเป็นจ่าฝูงครับแปดสิบเอ็ดคะแนนนำหน้าบาร์ซ่าถึงสิบเอ็ดคะแนนนะครับหายห่วงแล้วกันนะครับวันนี้น่าจะจัดทัพกันแบบ เรียกว่าผสมแหละครับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดครับมีลุ้น ที่จะเตะ แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับ แข่งกับทางด้านของบิลเบาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดเรอัลโซเซียดาดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ถือว่า ห่างกันเยอะพอสมควรครับแต่ก็ยังมองว่าเรอัลโซเซียดาดวันนี้สู้สุดใจครับราคาเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเลยนะครับเปิดต่อเฉยเลยนะครับ คู่นี้อย่างที่ได้เรียนไว้ในต้นคลิปนะครับก็ถือว่าราคามันค่อนข้างที่จะแปลกครับเป็นเรอัลโซเซียดาดเปิดต่อมาเสมอน้ำลบสิบครับ ศูนย์จุ เก้าสี่ น้ำมาดริดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เลยนะครับ สกอร์สูง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้ มองสกอร์ต่ำแล้วก็เป็นทางด้านของเรอัล โซเซียดาด น่าจะเฉือนได้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ราคามาแปลกแบบนี้จัดไปตามราคาครับให้ต่อที่เรอัล โซเซียดาดครับราคาเสมอน้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเป็นทางด้านของมงปีเย่ครับวันนี้เปิดบ้านรับเกมเยือนของน็องส์นะครับคู่นี้เจอกันมาไม้เบื่อไม้เมาครับบ้านใครบ้านมันต่อเนื่องนะครับก็เป็นทางด้านของ สิบ นัดเนี่ยมงปีเย่ชนะไปสามครับเสมอสองน็องสถิติดีกว่านะครับชนะได้ห้านัดนัดล่าสุดน็องก็ชนะได้ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นมงปีเย่ไปเยือนชนะได้ สามศูนย์ ครับบ้านของมงปีเย่นัดล่าสุดเป็นน็องส์นะครับชนะได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ก็มีลุ้นสกอร์สูงนะครับยิงกันได้ต่อเนื่องครับผลงานของมงปีเย่ครับ ฟอร์มสุดแจ่มเลยครับช่วงหลังหกนัดเนี่ยชนะถึงสี่นัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดที่แพ้เนี่ยแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ หกสอง นัดล่าสุดไปเยือนแรงครับชนะได้ สองหนึ่ง เสมอเกอร์มองฟุตนะครับ ในบ้านเนี่ยชนะลอริยองไป สองศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับมงปีเย่ในช่วงนี้นะครับเล่นกันค่อนข้างที่จะเข้าขาทางด้านของน็องส์บ้างนะครับผลงานเกมเยือนดีกว่าในบ้านนะครับในบ้านสามนัดล่าสุดแพ้รวดนะครับ เกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเลออาฟเนี่ยชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนนีสชนะได้ สองหนึ่ง ครับในบ้านนัดล่าสุดแพ้แรนไปสามประตูต่อศูนย์นะครับก็ยังถือว่า มาตรฐานทีมยังไม่ค่อยต่อเนื่องแหละครับสำหรับทางด้านของน็องส์นะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างมงปิเย่ครับเปิดต่อมาครึ่งลูกน้ำเกือบเต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด ราคารองขยับขึ้นนะครับ ครึ่งควบลูกน้ำล้นเลยนะครับล้นล้นเหลือๆเลยนะครับสำหรับสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับวัดใจกันทีเดียวนะครับน้ำขาวสำหรับโต๊ะกับ ผู้เล่นนะครับทางด้านของมงปิเย่เปิดราคามาขาดแบบนี้ครับไม่ขัดศรัทธาเหล่าร้อยหลาก็ตามไปครับให้ต่อที่มงปิเย่ครับราคาครึ่งลูกน้ำลบสิบเกือบเต็มสวยๆเลยครับไปต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ทีมที่จะขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอย่างลีดส์ยูไนเต็ดฤดูกาลหน้านะครับ วันนี้เนี่ยต้องออกไปเยือนควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์นะครับก็ถือว่าสนุกครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับ เจอกันทีไรสนุกทุกทีนัดล่าสุดลีดชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับ ที่เหลือสิบนัดเนี่ยเจอกันควีนส์ปาร์คชนะไปสี่ครับเสมอกันหนึ่งนัดเท่านั้นเองครับแล้วก็เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดชนะได้ถึงห้านัดนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดของลีดที่มาเยือนควีนส์ปาร์คนะครับที่ชนะได้เนี่ยย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยนะครับ ผลงานก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางด้านของบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ เจ้าบ้านสถิติ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะเปรสตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปเยือนเฮาแพ้ สามศูนย์ เสมอพลีมัตนะครับแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในบ้าน ศูนย์สอง เลยนะครับชนะสวอนซีชนะเบอร์มิงแฮมได้นะครับก็ถือว่า กระชุ่มกระชวยนะครับสำหรับกองเชียร์ ทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับหกนัดหลังสะดุดมาเยอะพอสมควรนะครับแต่นัดล่าสุดมาแก้ตัวได้นะครับพลิกชนะมิดเดิลสโบรไปสามประตูต่อสี่ในเกมเยือนสุดมันครับมีถึงเจ็ดเม็ดก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้แบ็กเบิร์นนะครับเสมอซันเดอร์แลนด์แพ้โคเวนทรีชนะเฮาซิตี้แล้วก็เสมอกับวัตฟอร์ด สามนัดเกมเยือนมีแพ้หนึ่งนัดนะครับแพ้ให้กับโคเวนทรีครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันสักหน่อยครับแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์นำจ่าฝูงครับเก้าสิบสี่คะแนนทางด้านของลีดยูไนเต็ดมีเก้าสิบคะแนนครับแข่งเท่ากับเลสเตอร์ อิปสวิชก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับวันช่วงนี้นะครับก็ตามหลังลีดมาแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับก็ยังถือว่ายังไม่พ้นโซนปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับนำหน้าเบอร์มิงแฮมโซนตกชั้นอยู่สี่คะแนนนะครับควีนส์ปาร์คมีห้าสิบคะแนน คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นลีดยูไนเต็ดเปิดมาแบบท่วมเลยครับราคาแรงกำแพงสูงที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มครับเม็ดเต็มน้ำไม่ถึงน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวคู่นี้สกอร์สูงน่าทดนะครับ อาจจะมีประตูกันทั้งสองฝั่งทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอนนะครับราคาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ลุ้นเม็ดสองดีกว่าให้ต่อที่ลีดยูไนเต็ดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับจัดไปอีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นทางด้านของกิลวิเซนเต้เปิดบ้านรับการเยือนของอาโรกาครับ คู่นี้สนุกอีกหนึ่งคู่นะครับก็ สิบนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของอาโรกาครับชนะได้ถึงเจ็ดนัดเสมอกันไปสามนัดครับกิลวิเซนเต้ยังไม่ชนะอาโรกาได้เลยนะครับนัดล่าสุดเตะกันในบ้านของอาโรกา เจ้าบ้านชนะไป สามศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเจอกันในบ้านของกิลวิเซนเต้เนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลการแข่งขันเนี่ยก็เอื้อเฟื้อไปทางด้านของ อาโรกาเยอะพอสมควรนะครับผลงานของเจ้าบ้านครับ นัดล่าสุดชนะโมไรเลนเซ่มาแบบหักปากกาเซียนครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน สี่ศูนย์ ในบ้านครับไปเยือนลิโออาร์แพ้ สามศูนย์ นะครับ หกนัดหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่นัดนะครับกิลวิเซนเต้ทางด้านของอาโรกาครับเป็นอีกหนึ่งทีมครับช่วงหลังเนี่ยตามแล้วก็ได้ตังตลอดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนริโออาร์ครับเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะบอวิสต้าไป สองหนึ่ง ครับชนะบลาก้า สามศูนย์ ในเกมเยือนเลยนะครับชนะฟาเลนเซ่สองประตูต่อหนึ่งทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับหกนัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ กิวินเซนเต้นะครับเจ้าบ้านนะครับเปิดต่อมาเฉยเลยนะครับราคาเสมอครับน้ำขาวให้ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ด้วยนะครับแอนนี่ครับมองว่าเจ้าบ้านนะครับมีอาจมีสิทธิ์โอกาสที่จะเบียดชนะได้ด้วยนะครับแต่เราหลาก็ยังมองว่า ราคามัน แบกเยอะไปครับกิวินเซนเต้นาทีนี้นะครับอาโรกาฟอร์มแรงตัวเจ็บถึงแม้ว่าจะมีเยอะก็น่าจะไม่แพ้ในนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เสี่ยงรองไปที่อาโรกาครับราคาปปน้ำบวกสิบเกือบน้ำขาวดีกว่านะครับหรือไม่งั้นก็ราคาเสมอวัดใจนะครับก็ถือว่าน่าจะทำกำไรกันได้ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้หกคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับโบคุ่มฮอฟเฟนไฮม์ เจ้าบ้านเปิดต่อเฉยเลยนะครับหนีตายแบบนี้ราคาเปิดมาที่ปปเลยไม่ใช่ราคาเสมอด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของโบคุ่มละกันนะครับคู่นี้ตามราคากันไปดูนะครับ คู่สองครับโฟรซิโนเน่ซาแลนิตาน่านะครับลาลิก้า อากันโชซีอาของอิตาลีนะครับโฟรซิโนเน่เปิดต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับ อันดับใกล้กันท้ายตารางเหมือนกันนะครับ คู่นี้ซื้อความเหนียวของซาแลนิตาน่าแล้วกันนะครับให้รองที่ทีมเยือนอย่างทีมบวยซาแลนิตาน่าลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือหนึ่งลูกเต็มทางด้านของลาลิก้าสเปนครับเรอัลโซเซียดาดกับเรอัลมาดริด คู่นี้ราคาแปลกจริงครับเป็นทางด้านของเรอัลโซเซียดาดเปิดต่อเฉยเลยนะครับทีมว่าที่แชมป์อย่างราชันชุดขาวเนี่ยเป็นรองเฉยเลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับตามราคากันไปดูที่ราคาปปหรือราคาเสมอครับ ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับมงปิเย่กับน็องส์นะครับคู่นี้ไม่มี คำว่าเสียงแตกแต่อย่างใดนะครับเจ้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับให้ต่อที่มงปิเย่ครับราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์กับลีดยูไนเต็ดทีมเยือนลีดยูไนเต็ดลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับอันดับสองอันดับสามจี้ตูดมาแล้วนะครับห่างกันแค่คะแนนเดียววันนี้สามแต้มเท่านั้นครับลีดยูไนเต็ดต่อที่ ยุงทองลีดยูไนเต็ดครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือหนึ่งเม็ดเต็ม โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับกิวินเซนเต้กับอาโรกานะครับกิวินเซนเต้เปิดต่อมาปปกับราคาเสมอนะครับแบกราคาสูงไปครับฟอร์มแรงอย่างอาโรกาวันนี้ไม่น่าแพ้นะครับให้รองที่อาโรกาครับจัดไปครับครบจบที่หกคู่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหลาร้อยหลานะครับโดยดีมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ หกคู่ที่จัดให้วันนี้ก็ขอให้หน้าบานหวานฉ่ำกันเช่นเคยนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยเรียกกันว่าบอลเนี่ยเพียบเลยนะครับติดตามเราได้นะครับหน้าช่อง YouTube ของเราเหลาร้อยหลานะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่ๆทุกท่านครับโชคดีครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ